I believe I can fly.
ร้านเนื้อนัวอร่อยแน่นอน สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมอยู่ที่ซอยลาซานผมร้านเนื้อนัวนะครับซึ่งเปิดใหม่ผมจะพาเพื่อนๆไปลองชิมดูผมเห็นร้านเนื้อไม่ได้ เห็นเสร็จปุ๊บผมต้องแตะเบรกเลย จะอร่อยแค่ไหนลองเข้าไปชิมดูมีทั้งน้ำกัญชามีทั้งใบกัญชาทอดกรอบที่นี่เขามีที่เด็ดยังไงลองเข้าไปดูไปตามผมมา ที่ร้านนั่งสบายครับร้านเนื้อนัวนั่งสบายลองเข้ามาดูเพื่อนๆที่ผ่านมานะผมเข้ามานั่งแล้วผมสั่งแล้ว สั่งก๋วยเตี๋ยวไปถ้วยหนึ่ง ลองดูด้วยว่าน้ำซุปจะอร่อยแค่ไหนเนื้อจะอร่อยแค่ไหนเห็นร้านเนื้อไม่ได้ผมจอดเลยครับผมเขามีน้ำกัญชา มีน้ำกัญชาผมกินมันหมดไปหลายขวดแล้วเนี่ยหลายแบนแล้ว ครับในสูตร origi original ครับ กินแล้วชุ่มคอ ชื่นใจระหว่างที่นั่งรอก๋วยเตี๋ยวครับผมแล้วผมก็สั่งใบกัญชา ครับให้เพื่อนๆดู อลองดูนะครับผมสั่งมาแล้วสองใบ ใบกัญชาสวยๆเลยครับ ใบกัญชาทอดกรอบลองดู อือหือ กรอบ เขาชุบแป้งได้อร่อยมากร้านเนื้อนัว ลองดูมีหลายอย่างมีเมนูหลายอย่างครับเขาขายส้มตำมาก่อนส้มตำก็อร่อย วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวด้วยก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น ลองดูครับเพื่อนๆที่ผ่านมาแถวนี้อย่าลืมแวะนะครับ ที่ซอยลาซานก๋วยเตี๋ยวเนื้อนัวเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงมีพัดลมไอน้ำด้วย ผ่านมาอย่าลืมแวะมา กรอบอร่อย ตามด้วยน้ำชา โอเคมาลองมาชิมดูว่า ว่าจะอร่อยแค่ไหน เต็มชามผมสั่งพิเศษนะนี่ผมสั่งพิเศษ ก่อนอื่นผมขอชิมน้ำซุปก่อนเลย กินก๋วยเตี๋ยวน่ะ ซดน้ำซุป ช้อนแรกก็รู้แล้วว่าอร่อยไม่อร่อย ไม่ต้องปรุงให้ยากถ้าน้ำก๋วยเตี๋ยวอร่อยครับ คนที่กินก๋วยเตี๋ยวขาเนื้อขาก๋วยเตี๋ยว ไม่ว่าแต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูครับซดน้ำซุป ช้อนแรกก็รู้แล้วว่าอร่อยไม่อร่อย อ้าวดูเนื้อน่องลายก่อน เนื้อน่องลายเพื่อนๆที่นี่เขาหั่น เนื้อได้สวยมากเลย อือหือ นุ่ม ละลายเลย มันได้เคี้ยว เคี้ยวเอ็นไปด้วยกรุบๆเนื้อน่องลาย ผมรู้เลยว่าเขาใช้น่องขาหน้า น่องขาหน้าเหมือนที่ร้านผมอะ เวลาเคี้ยวแล้วมันจะมีเอ็นแทรกมันจะกรุบกรุบกรุบ อร่อย อร่อย น้ำซุปเนี่ยหอมเครื่องเทศ เครื่องเทศถึงเครื่องเทศพอดีไม่แรงไปไม่ฉุนไป กำลังอร่อย ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวัง แนะนำเพื่อนๆครับร้านนี้ร้านเนื้อนัวอร่อยแน่นอน
I believe I can fly.